ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยการทำไม้ของเขาแต่ละระบบมีอะไรบ้างเราจะเริ่มจาก basic ก่อนเลยนะคะ ที่เรียกว่าเป็นแบบ mortar manual นะ mortar manual ก็บอกแล้วเป็นระบบที่มีการใช้เลื่อยโซ่ยนต์นะคะ ร่วมกับการใช้แรงงานคนนะ เพราะนั้นการล้มไม้นะคะ แน่นอนต้องใช้เลื่อยโซ่ยนต์ก็ใช้คนนี่แหละนะเขาไปล้มไม้ ส่วนใหญ่การทำไม้แบบนี้นะคะ จะใช้กับการล้มไม้ที่อยู่ในพื้นที่สูงชันที่เครื่องจักรกลเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยเลยต้องใช้คนเข้าไปล้มต้นไม้แทนนะคะ หรืออีกหนึ่งกรณีก็คือต้นไม้มีขนาดใหญ่มาก ใหญ่เกินขีดความสามารถของเครื่องจักรกลที่จะล้มไม้ได้นะคะ เช่นรถ harvester นะก็จะล้มไม้ได้ที่โตประมาณแค่ 50 เซน ถ้าเมื่อไหร่ต้นไม้โตกว่า 50 เซนเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง harvester จะล้มไม้ไม่ได้ก็ต้องหันมาใช้เลื่อยโซ่ยนต์แทนนะคะ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ safety ก็ใส่ครบถ้วนนะ ทีนี้เวลาที่จะชักลากไม้นะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบเลย มีตั้งแต่การใช้แรงงานสัตว์นะ ถ้าบ้านเราก็คือใช้ช้างนะคะ ถ้าในยุโรปเราก็จะใช้ม้า บางทีก็ใช้ล่อใช้ลานะคะ แต่ม้าก็จะมีพละกำลังที่แข็งแรงนะ สามารถลากไม้ท่อนใหญ่ ๆ ได้เช่นเดียวกัน แต่การลากก็จะไปทีละท่อน 2 ท่อนนะคะ ไม้จะไม่ได้ยาวมาก ไม้จะถูกตัดทอนเรียบร้อยแล้ว เป็นท่อนประมาณ 4 เมตร 6 เมตรนะ ถ้าทีนี้เราไม่ใช้แรงงานสัตว์นะคะ แต่เราจะชักลากไม้เหมือนกัน มันก็จะมีตัวเลือกอีกหนึ่งตัว หรือตัวนี้จะใช้ผสมกันกับการชักลากไม้ด้วยช้างก็ได้นะคะ สิ่งที่เป็นตัวช่วยเราเรียกว่าเป็น skidding pan นะกรณีที่มันเป็นถาดซิลิโคนบางๆ เป็นแผ่นแบบแบนๆนะคะ เราเรียกว่า skidding pan ภาพทางซ้ายมือนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นคล้ายๆ กรวยจราจรนะคะ แต่เป็นสีเหลืองเป็นซิลิโคนอย่างใหญ่เลย เราเรียกว่า skidding cone นะสองตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไปสวมไว้ที่บริเวณหัวไม้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมีลักษณะป้านมน เพื่อที่จะช่วยลดแรงเสียดทาน ลองนึกดูนะภาพเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราชักลากไม้โดยตรงนะ หัวไม้เนี่ยมันก็จะคูดไปกับพื้นดินเนาะ บางครั้งการที่คูดไปกับพื้นดิน หรือไปกระแทกกระทั้นโดนกับสิ่งกีดขวางอื่นเนี่ย ก็เพิ่มแรงเสียดทานนะคะ ในการชักลาก เขาก็เลยคิดในเรื่องของ skidding pan กับ skidding cone นี้มา เพื่อที่จะลดแรงเสียดทานนะคะ ระหว่างการชักลากลดการสัมผัสระหว่างหัวไม้กับพื้นดินนะ ถ้าเราไม่ใช้แรงงานสัตว์ในการลาก เราก็จะมีหนึ่งตัวนะคะ เราเรียกว่าเป็น portable winch ก็คือการใช้ winch นี่แหละ ลากไม้ดึงไม้นะ โดยลักษณะการดึงนะคะ ก็จะต้องติดตั้งตัว winch เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ Honda ทั่วไปเลยติดตั้งกับต้นไม้ นะแล้วก็จะปล่อยสายโยงไปนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะไปผูกกับท่อนไม้ พร้อมใส่ตัว skipping cone เข้าไปนะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะใช้คนในการสาวเชือก ค่อยๆสาวเชือก แล้วก็จะใช้ตัวเครื่อง Honda เนี่ยช่วยผ่อนแรงในการดึงไม้เข้ามาหาจุดที่เราต้องการนะคะ ก็ทำได้ง่ายเพียงแค่คนคนเดียวก็สามารถชักลากไม้ได้ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่า มันจะใช้ได้เฉพาะระยะทางสั้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ต่อมาไปดูอีกหนึ่งรูปแบบที่ไม่ได้มีกลไกซับซ้อนนะ แต่เป็นเพียงการอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ลักษณะคือง่ายมากเลย ภาพตรงกลางด้านบนนะคะ คือท่อ PE คล้ายๆกับท่อประปานะ เราผ่าครึ่งนะคะ เปิดด้านบนออก แล้วก็นำท่อเนี่ยมาร้อยเรียงต่อกัน จะทำเส้นทางไหนก็ได้ แนวตรงก็ได้ วางโค้งยังได้เลยนะคะ แต่โค้งต้องไม่หักศอกบ้างนักนะนะคะ แล้วก็ขนาดของท่อเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าขนาดท่อนไม้ที่เราต้องการจะทำการขนส่ง วิธีนี้เหมาะสำหรับไม้ขนาดสั้นหรือกลุ่มของไม้ฟืนนะคะ คนเนี่ยจะนำไม้ลงมายังไงจากยอดเขาลงมาด้านล่าง เราก็ใช้วิธีเอาคนนั่งข้างบนหนึ่งคนนะ แล้วก็หย่อนไม้ลงไปตามรางนะคะ ให้แรงโน้มถ่วงมันเป็นตัวขับเคลื่อนไม้ลงไป ที่ปลายด้านล่างของท่อนะคะ ก็จะอยู่ภาพมุมบนขวามือ ไม้มันก็จะไปกองสุมกันอยู่ที่ด้านล่างนะ แต่อันนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อพื้นที่มี slope เท่านั้นนะคะ ถ้าพื้นที่ราบเป็นไง ไม้มันไม่ไหลเนาะ ต้องเป็นพื้นที่ที่มี slope ประมาณ 20% ขึ้นไปนะคะ จะต่อยาวเท่าไหร่ก็ได้ แต่ข้อควรระวังก็คือว่า ยิ่งระยะทางไกลยิ่งพื้นที่สูงเนาะ แรงในการส่งมันจะเยอะนะคะ แล้วพื้นที่อันตรายก็คือบริเวณปลายนี่แหละ ปลายรางนะคะ ปลายท่อ เพราะไม้มันจะมาพุ่งชนกัน ปึ้ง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  บางทีต้องไปหาตัวอะไรมาเบรกไว้นะคะ อันนี้บ้านเราก็มีการทดลองนำมาใช้เหมือนกันนะ อยู่ที่อ่างขางนะคะ อันนั้นเป็นกลุ่มของ Motor Manual ทีนี้มาดู Semi Mechanized บ้างนะคะ ก็คือกึ่งกึ่งเครื่องจักรกล มีการเอาเครื่องจักรกลขนาดเล็ก หรือเครื่องจักรกลบางอย่างเข้ามาใช้ในระหว่างกระบวนการทำไม้นะคะ ตัวที่หนึ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า Iron Horse หรือว่าม้าเหล็กนั่นเอง ทำหน้าที่ลากไม้เหมือนกับม้า แต่ไม่ใช่ม้าแต่เป็นเครื่องจักรกลนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะขับเคลื่อน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตีนตะขาบนะ เพราะว่าตีนตะขาบจะเข้าพื้นที่ได้ดีกว่าล้อยางนะคะ บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเอาคนขึ้นไปขับบังคับด้านบน บางรุ่นก็จะใช้รีโมทคอนโทรลในการบังคับ เช่นอันนี้นะคะ อันนี้คนผู้ชายที่อยู่ด้านมุมล่างนี่คือคนที่บังคับตัว Iron Horse นี้เนาะเขากำลังบังคับด้วยรีโมทคอนโทรลนะคะ ตัว Iron Horse ก็จะมีที่เสียบเลื่อยยนต์ด้วยนะ ถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นเลื่อยยนต์เสียบคว่ำไว้นะคะเผื่อกรณีที่เราต้องไปตัดทอนหรือลิดกิ่งอะไรในป่านะ การลากก็จะลากด้วยสายเคเบิลนะคะ หรือว่าสายสลิง สามารถลากได้ 2-3 ท่อนไม่มีปัญหาเลย ขึ้นเขาลงเขาได้สบายมากนะคะ ตัวต่อมานะคะ ถ้าไม่ใช้ Iron Horse นะ เราก็จะใช้รถ ATV นี่แหละ แต่ว่าติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะคะ ที่เป็นกระบะด้านท้ายในการบรรทุกไม้ขนาดสั้น หรืออาจจะต่อพ่วงตัวแขนคีบไปด้วยก็ได้นะคะ Grapple อันนี้ก็เหมาะกับอุตสาหกรรมขนาดเล็ก หรือการทำไม้แบบในครัวเรือนนะ คนยุโรปจะชอบตัดไม้มาทำฟืน เพื่อที่จะเก็บไว้ใช้ในฤดูหนาวในบ้านนะคะ ก่อเตาผิงอะไรเงี้ย เพราะนั้นเขาก็จะล้มไม้เองทำไม้เองนะคะ เล็กๆใช้ในครัวเรือนแบบนี้โอเค ต่อไปก็จะขยายสเกลขึ้นมาแหละ อันนี้เป็นในเชิงของผู้ประกอบการทางธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นรถที่เรียกว่าเป็น forest tractor นะ เราเคยได้ยิน tractor การเกษตรนะคะ ในยุโรปจะมี tractor ในทางป่าไม้ ใช้ลากไม้โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่สเกลเล็กสเกลใหญ่นะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูสเกลใหญ่นะคะ สเกลใหญ่ก็จะทำงานได้ 2 หน้าที่เลย ตัวนี้จะดีหน่อยนะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยด้านล่างนะคะ ก็ไม้เนี่ยจะถูกลากไปด้วยสลิงนะ ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรล แต่ถ้าลากไม้โดยใช้สลิงยังไม่พอนะคะ ยังมีแขนคีบด้านบน คีบไม้ไปได้อีกนะ ถ้าเราดูภาพมุมบนซ้ายมือนะคะ จะเห็นว่ามันลากไม้ 2 ฟังก์ชันเลย ลากลอยไปบน grapple ด้วย แล้วก็ลากไปด้วยสายสลิงที่อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับการทำไม้ยาวนะ ลากไปทีละยาวๆ มันก็จะได้ productivity สูงนะคะ ถัดไปก็จะเป็นรถ skidder นะคะ skidder ที่นิยมใช้ในยุโรปก็จะเป็นพวก grapple skidder นะ อันนี้ภาพนี้ถ่ายที่ประเทศเช็กนะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่ง อันนี้ค่อนข้างเป็น rare item หายากไม่ค่อยมีนะ แต่ก็พอได้ เขาเรียกว่าเป็น skidder forwarder คือรวมการทำงานของ skidder กับ forwarder เข้าด้วยกัน ก็มีทั้งการลากไม้แบบที่ไม้ไม่สัมผัสกับพื้นดิน และสัมผัสกับพื้นดินไปพร้อมๆกันนะคะ ภาพล่างซ้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรถ forwarder เนาะ มันจะมีไม้ลอยอยู่ข้างบน แล้วก็มีไม้ท่อนล่างเนี่ยถูกลากไปกับพื้นนะคะ ถ้าดูเป็นภาพวาดก็จะคือภาพสีขาวด้านบนนะ หรืออาจจะเป็นแบบทางด้านขวามือก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือรถ skidder นี่แหละ แล้วก็พ่วงต่อกับรถ forest tractor อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ทำงานได้หลายหน้าที่คือลากทีเดียวเอาให้คุ้มเลยนะ productivity สูงมากนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ เราจะไปต่อด้วยรูปแบบการทำแบบ fully mechanized ค่ะ